せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
จอมนางประกาศิต บทที่สามสิบแปด พวกเขาสองสามีภรรยาคิดเห็นตรงกัน ตอนนี้เรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ตั้งแต่การสู้รบกับพวกนอกด่าน เชี่ยเจียงเฉียงมั่นใจว่าต้องมีมือที่มองไม่เห็น คอยช่วยเหลือคนเหล่านั้นอยู่ บางทีเพื่อยึดแดนเหนือแล้ว คนเหล่านั้นพยายามทำให้พวกเขาแตกหักกับราชสำนักหากมิใช่ต้องรับมือสองด้าน ก็ไม่ต้องการให้ราชสำนักยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแดนเหนือในการรบอีกต่อไป แต่ใครบ้างจะไม่รู้ว่าราชสำนักไม่เคยช่วยเหลือแดนเหนือในเรื่องเช่นนี้มาก่อน หากราชสำนักคิดจะช่วยเหลือจริงๆ สงครามเมื่อหลายปีก่อน พวกเขาจะปล่อยให้แดนเหนือต้องเผชิญกับความพ่ายแพ้เช่นนั้นได้อย่างไร ท่านเคยหวาดระแวงฮ่องเต้ เคยคิดหรือไม่ ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นแผนการของเขาเช่นกัน น้ำเสียงของเซินเฟิงซินเรียบเฉยแต่ค่อนข้างเบา เพราะกลัวว่าคนด้านนอกจะได้ยิน อย่างไรที่นี่ก็มีใช่จวนโห การกระทำทั้งปวงนั้นต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง ชายหนุ่มมองภรรยา เขาไม่ได้ตอบคำถามทว่าเพียงความเงียบนั้นก็ยืนยันได้ว่าสิ่งที่นางคิดเอาไว้อาจเป็นความจริง เรื่องที่ว่าฮ่องเต้อาจสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมาไม่ได้ถูกตัดออกไป บางทีเพราะกลัวว่าแดนเหนือจะมีอำนาจเกินไป สุดท้ายไม่อาจหาเหตุได้ จึงปล้นขบวนบรรณาการเพื่อสร้างเรื่องให้แดนเหนือว่าเสวียเจียนโหอาหังการไม่เห็นอำนาจของพระองค์อยู่ในสายตา กระทั่งบรรณาการก็ไม่ส่งมาตามที่ควรปฏิบัติ เช่นนี้เมืองหลวงปรารถนาจะปราบปรามแดนเหนือ ก็เป็นเรื่องอันเหมาะสมแล้ว เหตุทั้งปวงนั้นไม่มีสิ่งใดตัดออกได้ จะเป็นพวกนอกด่าน มือที่มองไม่เห็น หรือกระทั่งฮ่องเต้สร้างเรื่องนี้ขึ้นมาเองก็แล้วแต่ พวกเขามีหน้าที่ป้องกันให้ดีที่สุด เรื่องขบวนบรรณาการจะเอาอย่างไรเจ้าคะ ใต้เท้าเลี่ยงบาดเจ็บ ข้าวของก็หายไปบางส่วน ข้าจะส่งคนกลับไปนำคนอื่นมาทำหน้าที่นี้แทนส่วนเรื่องของที่หายไปให้ทำรายงานฉบับใหม่ขึ้นมาอย่างไรพวกเราก็ส่งบรรณาการมากกว่าทุกปีหายไปบ้างคงไม่เป็นอะไรแต่ถ้าขาดหายจำนวนมากค่อยเอาส่วนของจวนโหเข้ามาเติมจะให้กล่าวหาว่าแดนเหนือไม่ภักดีได้อย่างไรเขาคิดเรื่องนี้เอาไว้ที่จริงไม่ได้ใส่ใจเรื่องบรรณาการมากนัก เจ้าให้ท่านหมอตรวจดูบ้างเถิดมีอาการบาดเจ็บตรงไหนที่มองไม่เห็นบ้างหรือไม่ นั่งอยู่บนหลังม้าคอยยิงธนูอย่างเดียวนอกจากเมื่อยมือแล้วยังจะบาดเจ็บอะไรได้อีกเจ้าคะเขาจับมือนั้นขึ้นมาพลิกดูรู้อยู่แล้วว่านางมีความสามารถมากมายแค่ไหนคนเช่นนี้หากมิใช่ภรรยาของเขาแต่เป็นสตรีที่อยู่ในสนามรบย่อมนับว่าเป็นผู้สร้างคุณประโยชน์มากมายทว่าเชี่ยเจียงเฉียงนั้นมีอคติส่วนตัวไม่ใช่เพราะเขาต้องการขังภรรยาของตนเอาไว้ภายในเรือนเท่านั้นสำหรับเขาแล้วสตรีอื่นจะเป็นประการใดก็เป็นไปเถิดแต่เขาไม่อาจปล่อยให้ภรรยาของเขาเป็นอะไรไปเป็นอันขาด ครั้งหน้าข้าจะให้ท่านหมอหายามาทามือให้เจ้า ให้คนทำถุงมือหนังให้ดีหรือไม่สวมเวลายิงธนูจะได้ไม่เจ็บ เขารู้ว่าห้ามไม่ได้ก็ต้องหาทางป้องกันให้มากที่สุดทว่าระหว่างนั้นประตูห้องที่ปิดเอาไว้ก็เปิดพรวดออกมา พี่สะใภ้ข้าไปเจอร้านขายอาหารข้างทางซาลาเปานี่หอมมากก็เลยซื้อมาฝากท่านน้ำเสียงร่าเริงเช่นนั้นจะเป็นผู้ใดได้อีกเล่านอกจากกวนจิ้งจวนสองมือของนางมีซาลาเปาขาวนุ่มยามเห็นว่าในห้องมีได้มีเพียงเซินเฟิงซินเท่านั้นหญิงสาวก็แสดงสีหน้าแปลกใจเพียงเล็กน้อยก่อนจะเดินอ้อมเข้ามาเหมือนว่าเชี่ยเจียงเฉียงไม่มีตัวตนนั่งลงข้างกายเซินเฟิงซินยื่นซาลาเปาอุ่นๆใส่มือนาง ขอบใจเซินเฟิงซินไม่ปฏิเสธทว่าซาลาเปาในมือนั้นหญิงสาวฉีกแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งยื่นให้สามี ท่านเองก็ยังไม่ได้กินอะไรแบ่งครึ่งกันเถิดท่าทางหงุดหงิดไม่พอใจของเซี่ยเจี้ยนโหที่โดนกวนจิ้งจวนขัดจังหวะจึงค่อยๆดีขึ้นก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่ากวนจิ้งจวนจะชื่นชอบเขามากมิใช่หรือไม่ว่าอะไรก็จะวิ่งเข้ามาหาเขาก่อนเสมอตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วใครใช้ให้ภรรยาของเขาดีเกินไปเล่า หลังจากนั้นพวกเขาก็พักอยู่ที่เมืองนี้ระยะหนึ่ง รอจนกระทั่งทางเมืองจินซานส่งคนใหม่มา พร้อมด้วยรายงานความสงบเรียบร้อย บางทีอาจเป็นเพราะคำสั่งของเซินเฟิงซินทำให้พวกเขาป้องกันความวุ่นวายได้ทันเวลา คนเหล่านั้นคงไม่คิดว่าจะมีคนรับรู้เรื่องการโจมตีอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่ถึงชั่วยาม เพราะนกนางแอ่นคอขาวตัวนั้นของนาง แทนที่จะใช้คนขี่ม้าเร็วไปขอความช่วยเหลือ ซึ่งอาจกินเวลาอีกหลายวัน ถึงตอนนั้นกว่าที่พวกเขาจะมาถึง ก็คงไม่อาจรักษาขบวนบรรณาการนี้ไว้ได้อีกแล้ว ตัวแทนคนใหม่ที่ถูกส่งมาคราวนี้ คือผู้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของที่ว่าการ หากนับตำแหน่งแล้ว เขาก็เป็นรองแค่เพียงใต้เท้าเลี่ยงเท่านั้น เชี่ยเจียงเฉียงพาคนที่บาดเจ็บทั้งหมดกลับไป ทำรายการสิ่งของใหม่อีกครั้ง ส่วนที่ขาดหายไปแล้ว สามารถหามาเติมได้ก็หามาเติมไปก่อน ที่หาไม่ได้ก็ช่างมัน เพียงเท่านี้ก็รักษาไว้ได้มากกว่าบรรณาการที่เคยส่งให้เมืองหลวงอยู่ทุกปีแล้ว ใช้เวลาเพียงไม่นาน พวกเขาก็ขนคนที่บาดเจ็บทั้งหมดกลับไปที่เมืองจินซาน ใช้เวลาเดินทางเกือบสิบวัน เพราะไม่อาจเร่งรีบเกินไปได้ ตลอดช่วงเวลานั้น เชี่ยเจียงเฉียงไม่อาจใกล้ชิดกับภรรยาของตนได้ตามที่ต้องการ เพราะในขบวนมีเพียงเซินเฟิงซินและกวนจิ้งจวนเท่านั้นที่เป็นสตรี ทั้งยังเป็นสตรีชั้นสูง ภายในเมืองจินซาน พวกนางจึงถูกจัดให้พักและอยู่ใกล้ชิดกันตลอด เพื่อป้องกันข้อครหาสำหรับกวนจิ้งจวน ดังนั้นเวลาของสามีภรรยาจึงไม่มีเลย แล้วยิ่งกลายเป็นว่ากวนจิ้งจวนตามติดภรรยาของเขา เรียกพี่สะใภ้อย่างนั้นอย่างนี้ คงต้องบอกกวนจิ้นให้น้องสาวของเขาออกเรือนไปเสียที การเดินทางอันยาวนานและน่าเบื่อนั้นสิ้นสุดลงในที่สุด สำหรับเชี่ยเจียงเฉียง ความปรารถนาสูงสุดในเวลานี้ก็คือการส่งคุณหนูกวนกลับจวนสกุลกวน ข้าไปพักที่จวนโหก่อน แล้วค่อยให้พี่ชายมารับกลับบ้านก็ได้ นางยังไม่ยอมจากไป จวนโหไม่กล้าต้อนรับคุณหนูกวนหรอก อีกทั้งไม่ควรรบกวนพี่ชาย ที่กำลังวุ่นวายกับงาน ให้พี่ชายคนนี้หาคนไปส่งเจ้ากลับจวนเถิด ป่านนี้ฮูหยินผู้เฒ่าคงกังวลมากแล้ว ถ้าเหงานัก ที่จวนสกุลกวนก็ยังมีถิงฮูหยิน พี่สะใภ้ของเจ้าอยู่มิใช่หรือ ท่านโหไม่เปิดโอกาส กล่าวจบแล้วก็ให้คนพานางจากไปทันที พวกเขายังต้องจัดการเรื่องคนป่วยและการงานต่ออีกสักพัก ถึงได้เดินทางกลับไปที่จวนโห ตอนนี้ชายหนุ่มหญิงสาวถึงได้สังเกตว่าบรรยากาศในจวนโหแปลกออกไป บ่าวรับใช้ไม่มีคนใดกล้าเงยหน้าขึ้นมามองพวกเขาเซินเฟิงซินจับมือสามีแน่น เกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแล้ว ไม่นานพ่อบ้านก็เข้ามาบอกว่าฮูหยินผู้เฒ่ากำลังรอพวกเขาอยู่ภายในเรือนด้านหน้า บรรยากาศยามนี้เงียบสงัดไม่มีใครสักคน ราวกับว่าแม้แต่การหายใจแรงๆก็ยังเป็นเรื่องที่ผิด ยิ่งได้เห็นสีหน้าไม่สู้ดีของฮูหยินผู้เฒ่า พวกเขาก็ยิ่งกลัว หลานชายปล่อยมือภรรยาแล้วเดินเข้าไปหาท่านย่าของเขา ท่านย่า เกิดอะไรขึ้นขอรับ เซินเฟิงซินเดินเข้ามานั่งลงข้างสามี เห็นสีหน้าฮูหยินผู้เฒ่าย่ำแย่กว่าที่คิดเอาไว้ แต่นางไม่ได้ถามอะไร เชื่อว่าเมื่อฮูหยินผู้เฒ่าเรียกพวกเขามาเช่นนี้ ย่อมต้องการพูดบางอย่างอยู่แล้ว หญิงชรามองหลานชายหลานสะใภ้ที่เพิ่งกลับมาจากด้านนอกด้วยความเหน็ดเหนื่อย พวกเขาออกไปเสี่ยงชีวิต ก็เพื่อเมืองจินซานและแดนเหนือ โดยเฉพาะยามมองหลานสะใภ้ที่นั่งอยู่ตรงหน้า นางคือคนที่มาจากเมืองอื่น แต่กลับทำหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเมืองนี้ เพื่อผู้คนในจวนหอ แม้ว่าจุดเริ่มต้นนางจะไม่ได้รับการปฏิบัติที่ดีนัก ก็ยิ่งมีข้อเปรียบเทียบในใจมากขึ้น ทว่าสุดท้ายคนที่นางห่วงใยมากที่สุดก็คือหลานชาย มือเหี่ยวย่นนั้นกุมมือหนาสากที่จับดาบมาหลายปีเอาไว้ เจียงเฉียง อย่ารู้ว่าพวกเจ้าเหน็ดเหนื่อย เพียงแต่เรื่องนี้ควรให้รู้โดยเร็วที่สุด ท่านย่าได้โปรดบอกหลานว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงชาราหลับตาลง สูดลมหายใจเข้าลึกก่อนจะกล่าว ไฉชิงเยียน ลอบพบบุรุษในวัด ข่าวที่ได้รับนั้นเกินกว่าความเข้าใจของพวกเขาทั้งสอง โดยเฉพาะเชี่ยเจียงเฉียงที่นิ่งเงียบไปนาน เขามองท่านย่าและรับรู้ว่าหญิงชาราจะไม่กล่าวเรื่องเหลวไหล ไม่ว่าท่านย่าจะไม่ชอบมารดาของเขาอย่างไร ก็ไม่เคยเก็บเรื่องเล็กน้อยมาเป็นอารมณ์ กระทั่งคิดถึงหน้าตาของจวนโหก่อนด้วยซ้ำ เรื่องที่นางกล่าวมาย่อมมีความจริง ท่านย่าแน่ใจหรือขอรับ หญิงชาราไม่ได้ต่อว่าหลานชายที่ไม่เชื่อนาง เพียงพยักหน้าแล้วค่อยๆเล่าเรื่องออกมา ด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าเช่นเดียวกัน วันนั้นตอนที่เกิดเรื่อง เจ้าสั่งให้คนไปพานางกลับมาที่จวนโฮเพื่อง่ายต่อการอารักขา แต่ยามนั้นไม่ว่าทำอย่างไรก็ไม่อาจเชิญนางกลับมาได้ ตอนนั้นย่าโมโหที่นางทำตัวให้พวกเราต้องลำบาก ทั้งที่อยู่ในภาวะเช่นนี้ จึงให้มามาถือตราจวนโฮไปบังคับพานางกลับมา แต่คิดไม่ถึงว่าตอนนั้นมีคนสร้างความวุ่นวายเผาพื้นที่หลังวัด คนที่ออกมาจากห้องสวดมนต์ของท่านแม่ของเจ้าเป็นหญิงสาวคนอื่น แล้วท่านแม่เล่าขอรับ นางอยู่ที่ใด บ่าวรับใช้และทหารที่ขึ้นไปรับตัวท่านแม่ของเจ้าวันนั้น เห็นว่านางออกมาจากประตูห้องสวดมนต์พร้อมด้วยชายคนหนึ่งที่อยู่ห้องถัดไปหลายห้อง พวกเขาจับมือกัน คงไม่ทันได้สังเกตคนของจวนโฮ พอเห็นว่ามีเพลิงไหม้จริง นางก็กอดชายคนนั้นเอาไว้แน่น ท่าทางการเล่านั้นปนด้วยความรู้สึกเหยียดหยามและรังเกียจทว่านางต้องซ่อนอารมณ์เหล่านั้นเอาไว้ จึงจับมือหลานชายแน่น ตอนนั้นพวกเราถึงรู้ ที่จริงพวกเขาแอบพบกันมานานแล้ว มีช่องทางลับอยู่ใต้ห้องสวดมนต์นั้น พอนางเข้าไปด้านใน ก็เปลี่ยนตัวเอาสาวใช้ของชายคนนั้นเข้ามานั่งแทน เพื่อตบตา ส่วนตัวเองไปอยู่กับชายคนนั้นในอีกห้องหนึ่ง คำอธิบายนั้นชัดเจนเกินไป หากได้มองเห็นภาพนั้นแล้ว ก็คงยากจะปฏิเสธได้ เชี่ยเจียงเฉียงรู้สึกได้ว่า มือที่กุมเขาเอาไว้สั่นเทาทว่าเมื่อจับความรู้สึกให้ดีแล้ว มิใช่ท่านย่า แต่เป็นตัวเขาเองต่างหาก ที่มือกำลังสั่นจากความจริงที่ได้รับรู้ แล้วท่านแม่อยู่ที่ใดขอรับ ย่าให้นางอยู่แต่ในเรือนของนาง ยังไม่ได้ให้ออกไปที่ใด รอจนเจ้ากลับมา พวกเราถึงจะคุยกันอีกรอบ เจียงเฉียง ตอนนี้เจ้าเป็นผู้ปกครองจวนโฮ เรื่องนี้ย่ายกให้เจ้าตัดสินใจ ท่านย่าวางมือบนไหล่ของเขา ภาระครั้งนี้หนักอึ้ง เสียจนชายหนุ่มรู้สึกว่าร่างจวนเจียนจะทรุด เขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตนกลับมาจากเรือนของท่านย่าได้อย่างไร ถ้าว่ามารู้ตัว ก็ตอนที่ภรรยาช่วยเขาถอดเสื้อผ้าตัวนอกออก คอยใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดตามร่างกายของเขา ดวงตาที่ดูเหม่อลอยค่อยมีประกาย แล้วมองสตรีที่ก้มศีรษะอยู่เบื้องหน้าเขาโดยไม่พูดอะไร นางทำเหมือนปกติ ปกติเสียจนเขาเกือบคิดว่าเรื่องเมื่อคู่คือความฝันตื่นหนึ่งเท่านั้น เพียงแต่ความเย็นของมือท่านย่าที่วางเอาไว้บนบ่าเขานั้นชัดเจน เจ้าว่าเมื่อครู่เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เซินเฟิงซินชะงักเพียงเล็กน้อย นางยังคงก้มหน้าเช็ดแขนให้เขาต่อไป ที่ท่านย่าเล่าเป็นความจริง แต่บางที่มุมมองของท่านแม่อาจจะมีความจริงอีกประการก็ได้เจ้าค่ะ ภาพที่คนของจวนโหเห็นย่อมเป็นความจริง แต่สิ่งที่ทำให้เกิดภาพนั้นก็อาจเป็นความจริงที่เรายังไม่รู้ พรุ่งนี้ท่านพี่ค่อยๆถามท่านแม่ดีกว่านะเจ้าคะ ชายหนุ่มพยักหน้า บางทีมารดาอาจมีบางเรื่องที่ปิดบังเอาไว้ พรุ่งนี้ขอเพียงค่อยๆถามอย่างใจเย็น อาจได้รู้ว่าเป็นเพียงความเข้าใจผิดเท่านั้น รุ่งเช้าวันต่อมา เห็นได้ชัดว่าเสวี่ยเจียนโหแทบไม่ได้พักผ่อน เขาไม่อาจข่มตาหลับได้ตลอดทั้งคืน ในหัวของเขาคิดวนเวียนเรื่องนั้น เพิ่งจะมาหลับเอาจริงๆยามใกล้รุ่งสางแล้ว แววตาอาทรของภรรยาทำให้ชายหนุ่มยิ้มแย้มเล็กน้อย สองสามีภรรยาจึงจับมือกัน เดินไปที่เรือนหลังใหญ่ ยามนี้ไม่มีเด็กๆทั้งสองหลี่เหมยเหนียงและจางซูเจินก็ไม่ได้มา มีเพียงพี่ชายน้องชายเท่านั้นที่ยืนอยู่ตรงหน้า แม้แต่เซินเฟิงซินเองก็ก้าวถอยไปเช่นกัน เรื่องนี้ทางที่ดีควรเป็นคนในครอบครัวที่พูดจากันเอง หากนางยังอยู่ด้วย เกรงว่าจะทำให้ไฉซื่ออับอายมากกว่า จึงกลับไปรอด้านนอก ไม่ได้มีเพียงนางเท่านั้นที่ห่วงใยเรื่องนี้แต่ไม่ไกลออกไป สาวใช้ของหลี่ซื่อและจางซื่อก็มาที่นี่ด้วยตัวเอง หญิงสาวไม่สนใจคนอื่น นางนั่งยืดแผ่นหลังตรง รอคอยอยู่ในศาลาอย่างเงียบสงบ ภายในห้องนั้น ไฉซื่อนั่งอยู่ตรงข้ามกับบุตรชายทั้งสอง ดวงตาสองข้างของนางแดงก่ำ ทั้งยังมีรอยบวมช้ำ เพราะร้องไห้ต่อเนื่องยาวนานอาจกินเวลามาจนกระทั่งถึงเช้าวันนี้ ทว่ายามที่เงยหน้ากลับพบท่าทางไม่ค่อยดีของเชี่ยเจียงสือ ตอนที่เกิดเรื่องเขารอนางอยู่ที่จวนสกุลเชี่ย หลังจากที่มองด้วยสายตาของความผิดหวังแล้ว ก็ไม่ได้พูดอะไรอีก จนกระทั่งบัดนี้ก็ไม่ยอมมองหน้ามารดา ขณะที่บุตรชายคนโตนั้นกำลังมองมาที่นางครู่หนึ่งไฉซื่อก็รู้สึกมีความหวังขึ้นมา เจียงเฉียง เจ้าต้องช่วยแม่นะ ขอเพียงท่านแม่พูดความจริง ขอเพียงท่านแม่ไม่ได้กระทำสิ่งใดผิด ข้าย่อมช่วยเหลือท่านแม่อยู่แล้ว ชายหนุ่มรับปากเช่นนั้น อาจเพราะในใจของเขายังมีความหวังเล็กน้อยอยู่บ้าง เรื่องที่พวกสาวใช้เห็นที่วัด เป็นความจริงหรือไม่ขอรับ คำถามนั้นทำให้ไฉซื่อนิ่งอึ้งไป มือที่วางอยู่บนตักของนางกำแน่น เม้มริมฝีปาก พยายามจะคิดหาคำตอบทว่ายามที่มองสายตาของฮูหยินผู้เฒ่า และท่าทางของบุตรชายคนเล็กแล้ว นางก็เข้าใจดี ว่าอย่างไรเรื่องนี้ก็ไม่อาจโกหกได้ บุตรชายคนโตไม่ได้โง่เขลา ต่อให้ไม่เชื่อท่านย่าและน้องชาย เขาก็จะสืบจนรู้ได้ ไม่ผิด วันนั้นเกิดเพลิงไหม้ด้านหลัง แม่ก็แค่ตกใจมากเกินไป เชี่ยเจียงเฉียงหลับตาลงเพื่อสงบอารมณ์ เช่นนั้นบุรุษที่อยู่กับท่านแม่ ในห้องนั้นคือใครหรือขอรับ มารดาเงียบไปอีกครั้ง จนกระทั่งได้ยินเสียงน้องชายเอ่ยขึ้นอย่างอดไม่ได้ จะเป็นใครได้อีกเล่า ถึงขนาดใช้ทางใต้ดินของห้องสวดมนต์ลอบไปพบกันถึงเพียงนั้น ท่านหวังว่าจะเป็นอย่างไร คนที่บังเอิญพบกันเช่นนั้นหรือ น้ำเสียงของเชี่ยเจียงสือไม่ดี เจียงสือ โฮหยินผู้เฒ่าดุหลานชายคนเล็ก มองฝ่ายนั้นทำท่าทางขัดใจ แล้วก็พยักหน้าให้หลานชายคนโต ท่านแม่บอกได้หรือไม่ว่าเขาเป็นใคร เขาเป็นคนที่แม่บังเอิญพบในวัด ตอนที่ถูกท่านย่าของเจ้าส่งไปเมื่อครั้งก่อน พวกเราเพียงแต่คุยกันถูกคอ แล้วก็เลยพบกันเรื่อยมา นางลุกจากที่นั่งมาจับมือบุตรชายคนโตเอาไว้ เจียงเฉียง เจ้าก็รู้ว่าบิดาเจ้าตายจากไปหลายปีแล้ว พวกเจ้าก็ไม่มีใครใส่ใจแม่เลย ท่านย่าของเจ้าก็ไม่ยอมรับแม่ ในฐานะสะใภ้แต่ชายคนนั้นเขายินดียอมรับที่แม่เป็นแม่ ตอนแรกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแม่เป็นใคร แต่ก็ยังเข้ามาทำดีด้วย แม่ก็แค่อยากมีใครสักคนที่เห็นคุณค่าของแม่เท่านั้นเอง น้ำเสียงของนางคล้ายจะวิงวอน เชี่ยเจียงเฉียงมองมารดา เอ่ยถามด้วยน้ำเสียงค่อนข้างสงบกว่าที่คิดเอาไว้ ท่านแม่รักเขาหรือไม่ ปรารถนาจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาหรือไม่ ท่านรู้ใช่หรือไม่ ว่าหากท่านคิดจะแต่งกับชายอื่น ก็ต้องออกจากจวนโห ออกจากสกุลเชี่ยไป แววตาของไฉซื่อสั่นไหว นางไม่กล้าตอบคำถามนี้ หนึ่ง เพราะนางไม่ปรารถนาจะออกจากจวนโห ทั้งไม่ปรารถนาจะทอดทิ้งตำแหน่งฮูหยินของจวนโหแห่งนี้ไป เพราะตำแหน่งนี้มิใช่หรือที่ทำให้นางเชิดหน้าชูตาอยู่ท่ามกลางคนในเมืองจินซานและแดนเหนือทั้งหมดได้ทำให้บรรดาฮูหยินทั้งหลายต้องก้มศีรษะให้นางแม้แต่สตรีที่เคยดูแคลนนางยามอยู่สกุลชัยก็ไม่กล้าแม้จะส่งเสียงในยามนี้หากทอดทิ้งสถานะเช่นนี้ไปยังจะเหลือสิ่งใดอีกเล่า เชี่ยเจียงสือหัวเราะ พี่ใหญ่ท่านควรรู้ได้อย่างชัดเจนแล้วนะว่าไฉซื่อเลือกทางได้อย่างน้อยที่สุดนางก็ไม่ได้ปฏิเสธว่ารักบุรุษผู้นั้นและอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันกับเขาถ้านางปรารถนาเช่นนั้นก็ตอบสนองความต้องการของนางไปเถิด เจียงสือข้ายังเป็นแม่ของเจ้าอยู่นะ ไฉซื่อเจ็บปวดกับคำพูดของบุตรชายคนเล็กที่ไม่แม้แต่จะเรียกนางว่าท่านแม่เสียด้วยซ้ำ เพราะท่านเป็นแม่ของข้า ข้าถึงต้องนั่งอยู่ตรงนี้เพื่อฟังพี่ชายถามเรื่องของท่านกับชายอื่น ที่ไม่ใช่ท่านพ่อของข้าอย่างไรเล่า ถ้าท่านไม่ใช่แม่ของข้า ข้าปรารถนาจะมาฟังการพูดคุยเรื่องทำนองนี้หรือ เชื่อเจียงสือไม่เก็บอารมณ์เขาลุกขึ้นแล้วออกจากห้องไป เชื่อเจียงเฉียงมีได้กล่าวห้ามน้องชายเขามองมารดาอีกครั้ง หากท่านเลือกไม่ได้ ข้าจะตัดสินใจเลือกให้ท่านเอง
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ